ฮัลโหล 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 วันนี้เรามาขับที่ไหนคะ
หนองบัวลำภูค่ะ
หนองบัวลำภูพร้อมไหมคะ
พร้อมสิดูก่อนสภาพ ความพร้อม
พร้อมไหมคะ เกาะเขียวค่ะวันนี้ ไม่ต้องตามหาลำบากนะคะ เพราะว่าเห็นสีเขียวแล้วก็คือพี่คิงนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เรารอน้องกี้ก่อน กี้กำลังไปเปลี่ยนกางเกงอยู่นะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่พิกัดหนองบัวลำภูค่ะ ไป โอเคพร้อมลุยลุยลุย คนยิ้ม ไม่ใช่อัดวิดีโอ
เอาไปข้างหลังก่อนก็ได้ ห่อนปะ
ตอนนี้นะคะ เราอยู่กลางป่าที่ไหนสักแห่งหนึ่ง
ไม่บอกไม่บอก
ไม่บอก
เดี๋ยวตำรวจตามมา
เดี๋ยวตำรวจตาม
อื่นไม่ไหวดอกว่า
อันนี้นะคะ กลับมาขับอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะคะ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วสำหรับคนที่ถามหา
ขอบคุณ FC ทุกคนเลย
โอเค เดี๋ยวพักฟังก่อน
เอ้ยโสด
แต่แดดอากาศร้อนมากๆเลย
เอ้ยอย่าหาวะโสดมึงเนี่ยโสด
ไปค่ะ ไปต่อ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ร้อนไหมเมลี
โอ้โหไม่อยากจะพูดนรกก็อยู่ตรงนี้แหละ
ฮ้อนค่ะฮ้อนเนี่ยเบื้องหน้ารวดพอแดงขับแป๊บเดียว นี่ ชาวคณะนะคะ ผู้ร่วมทริปกับเรานะคะ
ผู้นำทีม อ๋อ ผู้นำทาง
นี่ ผู้นำทางของเรานะคะ นี่ FC เราทั้งนั้นบอย เป็นวะ
มโนอีกแล้ว
ตัวเอา ตัวเอาว่า FC เจ้าของมาเนี่ย FC Lady นะคะ โอเค ตอนนี้พักค่ะทุกคนมันร้อนร้อนมากนะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ มาก่อนเพื่อนนะคะ กำลังรอสาวๆ LadyR12 อยู่ นี่กำลังมา ได้ยินเสียงรถไหมคะ อยู่ข้างบนนู่น พักแบบหายเหนื่อยแล้ว เพราะว่าหนีมาก่อนเพื่อนนะคะ <laughs> หลงค่ะ
Nights been a long flight,
หลงหลงหลง
strange time,
มาเร็ วๆ
strange time in my life. I took a drive and I ended back at your spot for what felt like the millionth time.
ได้ไหมได้ไหม
Connection from separate sections, 'cause we could meet in the middle with no sense of direction. If it's sun up to sundown, we mess around.
มาแล้วค่ะ สาวๆ LadyR12 เรานะคะ น้องไอ น้องกี้ค่ะ เจ๊คิงนะคะ เจ๊คิงนะคะ
เดี๋ยวเรารอเจ๊พิมพ์ก่อน
มาเจ๊มา ไปไปไป
Kept our secrets hidden, eating for so forbidden. Kept our secrets safe.
เอาใคร
พี่
สอง
มาค่ะลุยต่อ ปาด อันนี้แก้มแดงนี่คือแดดเผานะคะเพราะมันเอฟเฟกต์ด้วยแดดเผาด้วยนี่
เจ้ามาเฮ็ดหน้าแฮทเด้กู ไม่เฮ็ดหน้าแฮทเด้ เฮ็ดหน้าสดิ้ง
ดูพี่เขาเก่งขาสั้นแน่นอนดี
เออเอาลอง
นอน แนะนำมาเลย ยาย ยายคิง เจ๊ เจ๊ เจ๊
นี่เดี๋ยวในกระเป๋า
เจ๊ เจ๊คิง เจ๊คิง เป็นไง เออ ไม่ได้ อัดคลิป
น้ำ
ฮะ
ตะวันแดงระวังเด้อ
รอดอยู่แต่ว่า เบียร์เบิร์ดวะ
ซื้อกับ
สั้นว่าตอนน่ะเบียร์เบิร์ดสั้น
แม่สั้นเมื่อยเด้อ
หิวเบียร์
สั้นสั้นแอลกอฮอล์
สั้น
ตั้งแต่ว่าโสดมาแล้วมันก็แห
เฮ้ย ไม่ดี โสด ห้าหยวกมึง ขนมบ้านพิมพ์เบเกอรี่นะคะรอดตายถึงบนเขานะคะ
ขนมมาไปกินอันนี้
ว้า
แม่ก็ว่าแม่กินเบิดแล้ว
เบียร์เขาเบิดมันบ่ เบิดคักเบิดเนี่ย
เบียร์หมดใช่ไหม
เนี่ยเป็นกะเบิดกะสิเป็นปวงทรงนี่แหละ
เบียร์หมดนะ
บ่พอเบียร์ค่ะ
มีอารมณ์ตามหาสายป่านไหมคะ
ตายอยู่ในบ้านละ บ่มีทางดำ
มันไม่มีทางดำ
ทางอยู่เซเว่น
ใกล้ตายแล้วนะคะ
แล้วก็ทางดำมีอยู่ช่วงนึงแล้วก็เนี้ย แล้วจะหายเหนื่อยขึ้นไปถึงบนยอดแล้วจะหายเหนื่อย
พอแล้วมั้งคะ
มาแล้ว
พี่พาพวกหนูมาทำอะไรเนี่ย
วันนี้อดีตที่พื้นปูนทาแล้ว
สวัสดี ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่อุดีธานอน มาซอดอุดรธานีได้ยังไง จริง
ร่วมชั่วแค่40%
ตอนนี้นะคะแวะกินข้าวกันก่อน ต้องบอกว่าเดอะแก๊งของพี่ๆนะคะ เอามาฆ่านะคะข้างหลัง
ต้องบอกว่าไงก็
ฉันมาทำอะไรที่นี่
หลายเบิ่งแก้ม
แดงหมดอ่ะ หน้าใหม่แท้ๆตกใจเจ้าของที่หันกล้องไป
เอาคันว่าสูจมบ่ฮอดบ่ได้สุไปเฮ็ดหยังม่วนอ่ะ
เอื้อไปไหนล่ะ
ม่วนอ่ะ
ได้กูอีก
กูเห็นจอมทุกทริปดิ
เออ
จอมทุกทริปทริปใดทริปนั้นดิก็ไปก็ม่วน
สรุปเล่นน้ำไม่ได้ใช่ไหม
จะไปอีกไหม
ไปคือ
พี่คะ
อ๋ออ๋อ
สรุปเล่นน้ำไม่ได้ใช่ไหม
เมื่อไรกินเจียวใจ
ไปเหมือนเดิมนะคะ แต่บ่น
เขาไม่ให้เข้าครับ
ไม่รู้บ่นทำไม แต่ก็
นี่แล้วอยู่หลังบ้านนี่มีขัน
ผู้ใหญ่
บรรยากาศพี่คิงเป็นไงบ้างคะวันนี้ พี่คิงเป็นยังไงบ้างคะ
ได้ค่ะ
ได้แผลปะ
ไม่ค่ะ
วันนี้ safety เยอะ เป็นยังไงบ้างคะน้องสาวล่ะ
เงียบ
วันนี้ safety เราเยอะ
เกือบตาย
นี่
เจ็บบอ
มีคนกินมาแล้ว
ขี่ตามประธานนะคะนี่
ร่มตอนไหนวะ
ล้มตอนประธานไปแบบไม่เลี้ยวหลัง
เอากี่ลมอยู่เตี๋ย
ไม่ง่วงเลยใช่ไหม
กระจอดถ่าเอ๊ะคือบ่มาอย่างที่
กี่ลมอยู่เตี๋ยกิกี้ลมอยู่เตี๋ย
ล้มสองเทียแล้วมั้งนี่เฮ้ยผมเป็นสองเป็นสามหนึ่งสิ
ล่วงไหมคะ
เทียเดียว
ว้ายเก่ง
ได้แล้วขานไปเนาะ โอกาสได้ลง
โอ้ตายแพ้พี่เลยวะ
กลับรถแม่ กลับรถบัดนี้ เบิดแห้งเลยคำ
พอดีทางชุมแพก็โดนทางนี้หลอกมาเหมือนกันครับผม ออกตัวเลยสิ โอ้ยดึงออกดึงเข้าหูที่ด้านไปเราดูดิ พี่มันรูดหู
เมียบิดเมียบิด
ประธานเมดีว่าไงคะประธาน เจ๊คิงค่ะเจ๊คิง
รู้คนไหนมานะมึงเหรอ
ขอน
เลดี้ด้วย
ประธานเมดีว่าไงคะประธาน เจ๊คิงค่ะเจ๊คิง
เลดี้ด้วย
ประธานเมดีว่าไงคะประธาน เจ๊คิงค่ะเจ๊คิง
เลดี้ด้วย
อย่าเอาลงให้เราเด้อ
สถานการณ์นี้คิดถึงตู้อาหาร มาน้ำกันได้กลัวกันได้ป่ะเนี่ย ยิงได้ไหมขับรถเนี่ย
พี่คิงคะเป็นยังไงคะวันนี้ สารภาพมาโดยดีว่าล้มมากี่รอบ
นับไม่ถ้วนค่ะ
ได้เก่งใจ นี่นี่นี่
มีแต่แผลล้มนะ
อยากมาไม่ใช่หรอ คิดถึงแหละ โบน้ำอีคีเลยนะมันเดียว เป็นไง
รู้สึกว่าหน้าอยู่ใกล้ส้นตีนมากเลย
ไม่ละมันเป็นกล้องเฉย
หน้าอยู่ใกล้ส้นตีนมากเลยตอนนี้
ฝากเซยจังบาทนะ
อย่าขยับอย่าขยับ เดี๋ยวหลุย
วิวนะคะ
เมื่อแล้วครับพี่หนุ่มพอดีครับเมื่อแล้ว เริ่มเมื่อแล้ว
I let you in too close.
So baby, just go ghost. Now baby, just go ghost. Hey. You called, I let you in and four walls. Kept our secrets hidden, eating fruit so forbidden. Kept our secrets safe. 'Cause the temptation, it felt like pure relation. I gave you my attention, but now it's hard to mention. I don't feel a spark when you say my name. Reconnection from separate sections, 'cause we could meet in the middle with no sense of direction. If it's sun up to sundown, we mess around. We're way too involved now. I never wanted someone to disappear.